สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อๆแม่ๆนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้ะ กำลังกินข้าวแล้วนะคะ เอื้องกำลังเฮ็ดกับข้าวกำลังกินข้าวกันแล้ว ก็เลยมาชวนแม่เพิ่นนั่งเล่น นั่งเว้ากันเล่น มื้อนี้ลูกสาวเฮ็ดหยังให้กินคะ
อ๋อ วันนี้ มีผัดผักกระเฉดแล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ต้มปลา ต้มปลาโขงค่ะ อร่อยมาก
<laughs> ลูกสาวคนงาม
มากินด้วยนะคะ
ลูกสาวคนงามเฮ็ดให้กิน <laughs> งามอยู่บ่ <laughs> อ้าวคือบ่ตอบ
อืม
คือผัดว่า หลังจากที่ได้อ่านนะคะ ได้อ่านคอมเมนต์ที่พ่อๆแม่ๆให้กำลังใจเข้ามานะคะ ก็มีความสุข ยิ้ม <laughs> ยิ้มเบิดมื้อค่ะมื้อนี้มีความสุขค่ะ แล้วก็มี แม่เพิ่นชื่อหยังที่เพิ่นมาว่าเพิ่นสิชวนพาแม่สวดมนต์ทุกคืน
อ๋อ คุณน้อย คุณน้อย อยู่โคราชค่ะ
แม่น้อย แม่น้อยอยู่โคราช
<coughs> ก็อายุ58ปี
อืม จ้ะ
ประมาณนี้แต่ว่า
เพิ่นโทรมาตั้งแต่ว่างวานเนาะ
ค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่านคลิปแล้ว ทีนี้เพิ่นอดไม่ได้เพิ่นเลยโทรมา พอดีก็เลยรับสายเพิ่นเพิ่นบอกว่าโอ๊ยดีใจที่รับสายเพราะว่าปกติโทรไปบางคนจะไม่รับสายนะ เพราะว่า
อืม
<coughs> เพิ่นก็ มาทำมาอะไรเขาเรียกว่ามาดูดวงให้ค่ะดูดวงว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับอาการป่วยเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
จะหายหรือจะตายประมาณนั้น
แต่เขาก็หาย
<chuckles> เขาก็บอกว่าหายไม่เป็นไรแล้วก็
หายค่ะ หายค่ะ
<clears throat> คุณน้อยเขาจะพาสวดมนต์ทุกวันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาถนัดเขาทำเป็นประจำแล้วก็สวดคาถาต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะก็น่าจะเริ่มวันนี้แหละค่ะเดี๋ยวก็คงโทรคุยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ นัดกันกี่โมงคะ
ค่ะ ก็น่าจะเมื่อวานใน3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
แต่ว่าก็คุยกันเสร็จก็ดึกอยู่ก็เลยไม่ได้สวดก็ว่าจะเริ่มสวดวันนี้
อือฮึ
ก็คงอีกประมาณพักหนึ่งนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่หน่อยนะคะ
ค่ะ
แม่น้อยนะคะ
ค่ะ
จากโคราชเนาะ ก็เอื้องอ่านคอมเมนต์มีขอ อุ๊ย FC เพิ่นน่ารักแรงค่ะ เพิ่นบอกว่าสิตัดผมนำแม่ <laughs> ไปตัดผมเพื่อให้กำลังใจแม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แม่ชื่นใจที่ได้อ่านคอมเมนต์จาก FC นะคะ FC น้องอิงดีใจค่ะก็มีความสุขนะคะที่ทำให้ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยวนะคะเรายังมีเพื่อน ที่ร่วม ไปด้วยเดินทางไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนั่นนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณจากใจจริงจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็มีแม่สุกัญญาเอื้องบ่แน่ใจว่าเอื้องต้องเอิ้นแม่หรือเอิ้นพี่ดีนะคะ <laughs> เพิ่น สุกัญญาเนาะแม่สุกัญญาเพิ่นพิมพ์มาว่าแนะนำเพราะว่าแม่มีแต่ลูกสาว ก็เลยแนะนำว่าลูกสาวน่าสิไปฉีดวัคซีน เขาเอิ้นวัคซีนหยัง
กันโรคมะเร็ง
ป้องกันโรคมะเร็งไว้นะคะจริงๆตอนที่แม่
ป้องกันโรคมะเร็ง
ไปตรวจเนาะที่แม่พ้อคุณหมอก็ถาม
อ๋อคุณหมอเขาถามว่า คนในครอบครัวใครเป็นมั่ง ก็แม่ก็บอกว่า มีคุณตา คุณตาคือพ่อน่ะ เป็น เป็นโรคหัวใจนะคะเป็นโรคหัวใจแล้วทีนี้ แม่ก็งงเหมือนกันพอ พ่อเสีย ก็เห็นในใบ มรณะนะคะเขาบอกว่าตายด้วยโรคมะเร็งแต่ทุกคนในครอบครัวเข้าใจว่า มันเป็นตอนไหนนะคะยังไม่เข้าใจเลย ก็เลยเล่าให้คุณหมอฟัง
อืม
ทีนี้คุณหมอบอกว่า ถ้าเป็นก็คงเป็นตอนอายุเยอะแล้วทีนี้เขาบอกว่า มะเร็งอ่ะเขาถ้าทางกรรมพันธุ์อ่ะมีแค่5%ที่เกิด <coughs> มะเร็งนั้นมันเป็นเพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราการกินเราเกี่ยวกับอาหารที่เรากินแล้วก็พอเรากินเสร็จไปแล้วทีนี้ <coughs> ร่างกายคนเราทุกคนนะจะมีเซลล์มะเร็งอยู่ พอเรากินอาหารหรือว่าเราได้รับสารเคมีอะไรไปเยอะๆอ่ะ มันเซลล์มันจะทำงานผิดไปนะคะ
อืม
มันก็เลยให้เราเป็นเซลล์มะเร็งเป็นเซลล์ร้าย
อืม
ก็เลย ไม่แน่ใจว่าวัคซีนที่คุณแม่สุกัญญาพูดน่ะมันเป็นแบบไหน เป็นวัคซีนที่
ป้องกันป้องกัน
ป้องกันหรือว่าเป็น วัคซีน เหมือนกับ วัคซีนป้องกันโควิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแม่ก็ไม่เข้าใจแม่กลัวแบบว่าถ้าไปฉีดวัคซีนก็เป็น
ต้องไปถามคุณหมอต้องไปถามคุณหมอว่า
กลัวเป็นว่ามันเป็นอะไรนะ มันเป็นที่ ไม่รู้ว่ามันมีมานานหรือยังนะ ถ้าวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งอ่ะ ถ้ามันมีมานานแล้วก็น่าจะมีคนไปฉีดเยอะอะนะแต่ตอนนี้แม่ก็ไม่รู้
เขาน่าจะฉีดกันอยู่มั้งแต่เรายังไม่ได้ข้อมูล
ค่ะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเลยค่ะ
ค่ะ
ขอ
ต้องไปศึกษา
ข้อมูลด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ยังไม่รู้ข้อมูลตอนนี้
ค่ะ แล้วก็ถามเพิ่นถามว่าคุณแม่มีลูกกี่คน
อ๋อมี3คนค่ะ
มี3 คนนะคะ
มีน้องอ้อน้องอ้อตอนนี้ก็แต่งงานแล้วคนโตมีลูก2คน
คนโต
ตอนนี้กำลังเลี้ยงหลาน กำลังได้3 เดือนค่ะ คนสุดท้อง คนที่สอง แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องออย น้องออยแต่งงานแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลูกค่ะ แล้วก็มีลูกสาว ลูกสาวหล่า ที่เถียงกับแม่ทุกวันนี้แหละค่ะ <chuckles> อืม
ดูแลกันไปด้วยแล้วก็เถียงกันไปด้วย
อืม
น้องเอื้องนะคะ
พอแก้เหงาค่ะ
เอื้องคนสุดท้องค่ะ มีสามคนนะคะ สามสาว แล้วก็มีคอมเมนต์ค่ะ เพิ่นถาม มีเข้ามาเยอะเลย เพิ่นถามว่าแม่ได้ฟังเพลง อะไรนะ ผู้ชายคนแรก เมื่อคืนหรือยังที่น้องขึ้นบนเวที ที่มีไฟ แสงไฟจากโทรศัพท์อะค่ะ เขาส่องทะเลดาว ได้ดูหรือยัง เป็นไง
ได้ดูอยู่ค่ะ ได้ดู แต่ว่า แม่ว่า มันบรรยากาศมันให้เนาะ บรรยากาศมันให้ แล้วก็มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะ ที่แบบว่า FC น่ะ คือพร้อมใจกันอะนะคะ พร้อมใจกันที่ เขาเรียกว่าอะไรโบกมือแล้วก็
โบกมือโบก โบกมือ
กับโทรศัพท์อะนะ
ค่ะ ไฟโทรศัพท์
ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่ปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะ ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋ง มีพลังเยอะที่สามารถ พลังจิต พลังอะไรที่เขาเรียกว่า ที่สามารถดึงดูดคน
ให้ทำ
FC
ให้พร้อมใจ
มีส่วนร่วมแล้วก็อะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะ คือมันหายากนะคะ หายากแม่ไม่ค่อยเจอแบบนี้นะคะ
พอเห็นแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกทึ่งนะคะทึ่งแล้วก็ประทับใจ ก็มีความสุขค่ะ
สวย
มีความสุขเห็นแล้วมีความสุข ดีใจภูมิใจไปกับน้องเขานะคะ
อืม
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณFC ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงใจให้น้องเขา ให้น้องเขามีพลังในการเติมพลังให้น้องเขาชาร์จแบตให้น้องเขาไปเรื่อยๆนะคะ น้องเขาจะได้มีกำลังใจในการทำงาน แม่ชื่นชมนะคะ แม่ชื่นชมชอบค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ด้วย <laughs> แม่ก็ได้รับกำลังใจด้วย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ นี่แหละคือกำลังใจของแม่ พอแม่ได้ดูอะไร อย่างเงี้ยก็ทำให้แม่ มีความสุขค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ นี่แหละ ได้เว้าซ้ำนี่กับมีแห้งละค่ะแม่ <laughs> แต่ว่าส่ำนี้เพิ่นก็มีแรงแล้วนั่งเว้านำ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่น่าจะต้องโทรหา
ค่ะแม่คงจะคุยกับคุณน้อยเพราะว่าเปิ้นบอกว่าเปิ้นจะพาแม่สวดนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวให้แม่เพิ่นสวดมนต์นำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าก็บ่ทันได้สวดมนต์เลย
ค่ะ
ก็ดีแล้วนะคะ ดีแรงที่มีคนพาเพิ่นเฮ็ด ที่มีคนพาเพิ่นสิเฮ็ดคุมื้อ
อืม ค่ะปกติแม่ก็
แต่ฟัง
มีแต่ ฟัง ฟังสวดฟังอะไร
เอา แต่ฟังน่ะฟังทุกคืนค่ะฟังเทศน์ทุกคืน
ฟังเทศน์ค่ะ ฟังจนหลับ
ฟัง
หลับ <laughs> หลับฟัง
หลับฟัง
<chuckles>
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ค่ะ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม
สวยงามมากครับ
บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึม พอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเข่าห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใด น้องยังบ่ลืมพร้อมกัน ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่องใจพี่เคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก
สวย